ฐานคือโพธิ์เจริญครับ วันนี้ลุงหลอดอยู่บ้านสามขา อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ รอลุ้นรอเชียร์โพธิ์เจริญครับ มากน้อยเพียงใดโปรดติดตาม เกิบเงาะ ครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ โพธิ์เจริญครับ เจ้าหนูนักล่าเดิมพันครับ โพธิ์เจริญครับ 20 50 สิผ่านได้บ่ รอลุ้นกัน โพธิ์เจริญ
ฐาน ลูกหลานทีมงานโพธิ์เจริญ นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ทุกจุดทุกหม่อง เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟออกจากฐาน ขอทีมงานโพธิ์เจริญจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป ไปอีก
แน่นอนอีกหนึ่งบั้ง
ที่รี่เลย
หมัดเด็ด หมัดเด็ดนะครับ หมัดเด็ด
หมัดเด็ดเลยอีกหมัดหนึ่งครับ โอ้ ข้อโจข้อสู้อยู่ครับ สุดยอดครับ ล่างไป ปาด องศาคือแน่นอน ข้อโจข้อสู้ดีเหลือเกิน ทิศทางดี องศาดี สุดยอดการเดินทางครับ อ้าว จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวครับ <laughs> ล่างออกโยกออก เบนออก
พี่ หัวไฟบ่เปิดนะพี่เด้อ
หัวไฟบ่เปิดครับ เปิดแน่ครับ เปิด ตีลังกาแล้ว หัวไฟบ่เปิดครับ
ตีลังกาแล้ว ตีลังกา ตีลังกาทวน
ตีลังกาทวนหางดี <laughs> เออ ตีลังกาทวนหางดีแล้วครับ บ่แน่ใจว่าหัวเปิดหรือยังครับ แต่ว่าหางดีครับ สูงครับ ขั้นแรกสูง ข้อดีคือบินได้สูงครับ รอลุ้นเล่าเย็น ทิ้งเย็น ขยับตีเป็นวงแคบๆ ครับ ไปหัวตัวเดินครับ
คะแนนผ่านไป
100 คะแนนผ่านไป รอลุ้นรอเชียร์ครับ โพธิ์เจริญครับ เป็นบั้งไฟที่เห็นโตน้อยมากครับ แสดงว่าบินได้สูงครับ โตน้อยครับ บินได้สูงครับ ข้อดีแน่นอนครับ บินได้สูงครับ รอลุ้นเวลาลงเวลาจริงครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ มากน้อยส่ำใดโปรดติดตาม 150 ผ่านไป <laughs> เบาบ่เนาะ เบาบ่เนาะรอลุ้นกันไปครับ170ผ่านไป จากหันลงมา200บายมาก เบา เบาครับเบา เบาดีเบาดีครับอยู่สูงครับ
40ก็เอา พ่อได้ปัวโลกเก่า
อาจมีการเปลี่ยนแปลงครับ มอเตอร์ไซค์ครับรางวัล บั้งไฟขึ้นได้สูงสุดมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟเป็นรางวัลครับ ตอนนี้วุฒิชัยนำอยู่ครับ
เป็นบั้งไฟที่ บินสูงมากๆแต่ในหางนั่งอยู่ในป่านวล
บินสูงครับ วุฒิชัยใด 447ครับเฮ็ดไปมื้อเช้านี่มีช่วงใกล้ค่ำแล้วครับ
ตาเปล่าก็เห็นแน่บ่เห็นแน่นะครับ
ตาเปล่าเห็นแน่บ่เห็นแน่ครับเพราะว่าบั้งไฟสูงมากๆครับ
เพราะว่าสูงมากๆมาเป็นเบิงท่อสองกระโดดโอ้ยคักขนาดนะครับ
มาเบิ่งกันว่ามอเตอร์ไซค์สิเปลี่ยนมือหรือไม่ครับ
270 ผ่านไป
270ผ่านไป
400 กับหลายเติมเลย
300ผ่านไป 400ก็หลายเติบครับ
ได้ลุ้นนะครับ วุฒิชัยวุฒิชัยบังไอ้รอดเด้อมาเบิ่งน้ำกันนะครับ พอบางกอนกกินกันของพี่ มาเบิ่งนะครับเพื่อความไว้วางใจ วุฒิชัยได้
เจ้าหันหัวพายสีหมายลงโกงเห็นหรือเปล่า
447 นะครับ
เจ้าอย่ารีบฟังเปล่า
อ๋อเห็นแล้วครับ
เอาย่อยจังคอยลง
เบาครับเบา
โอ้ยเบาครับ
โอ้ยโยกตามลมลอยตามลม
ให้ความสนใจน้ำเด้อนะครับเพราะว่าตอนนี้340แล้วอีก100ได้รุ่นนะครับ
ตีเป็นวงแคบๆ โอ
ลำดับ
้
อา
อา
อาจมีการเปลี่ยนแปลง
โอ้ย
เปลี่ยนนะครับในหาง
มองไฟเบาดีครับ
ขวาด้านซ้ายหางด้านขวา
มันบ่ลงครับมันเจิดไปน้ำลมครับ
ครับเบิกใจกันเด้อเดี๋ยวจะหลงกันนะครับสำหรับไอ้ราคาที่คุยกันดันไปมา
มัน ลอยตามลม โยกไปตามลมครับ
360 แล้ว
หมุน 360ผ่านไป
เบิ่งนะครับ
โอ้โหได้
นกจ๋านกจ๋า
บอลที่ได้เป็นร้อยมาครับ
เบิ่งดีๆ 70 ผ่านไป
เบิ่งดีๆ 70ผ่านไป
เบิ่งนะครับ447ให้เบิ่งให้ดีด้วยท่านเด้อ
โอ้โหได้หลายกว่าแน่นอนล่ะครับลุงหลอดฟันธงแน่นอนครับ ได้หลายกว่าครับ มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนมือแน่นอนครับบังนี้ครับ โยกดีเบาดีครับ
แต่ว่าอยากฟันธงว่าไอ้หลอด คันข่อยฟันธงเขาจะว่าข่อยแม่นอีกละ
ได้ครับเกิน
หาช่องแล้ว ไปมาก
447 แน่นอนครับบายมากลุงหลอดฟันธงเลยครับ
ไปมากไปมากเบิ่งดีๆนะท่านเด้อ
จังใดก็ต้อง
400ผ่านไป
400ผ่านไปครับ
อีก47 วิพี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับเห็นพยานเลยนะครับ
เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันครับ
ผมจะนับให้ทุก10 วินะครับ
เอาละครับ
เอาเบิ่งมาได้น้อง
ดูไปด้วยกันดูไปด้วยกัน
ลุงหลอดว่าขามครับ ลุงหลอดว่าขามครับ
10ผ่านไป
10ผ่านไป
450 นี่ 50
เบาครับ เบา เจิญตามลม 120 ผ่านไปครับ
30 วินะครับ
20 ผ่านไป
เบาๆ แน่ เบาๆ แน่ เบาครับ จมเนี่ย
เบา เบา ยังเบาอยู่ครับ ยังเบา เบาครับ
30 ผ่านไป
30 ผ่านไป
โอ้ ฮอด 50 ฮอด 50
เปลี่ยนแปลงเลยครับ
นี่ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ
50 แล้ว
40 ผ่านไป
40 ผ่านไป ชัดเจนครับ
50 ผ่าน 50 ก็ผ่านไป
50 ผ่านไป รถเปลี่ยนมือแล้วครับ
ต่อไปครับ ตามลงมา 55 ตึ้ง ตาไอ้ 455
455 ครับผม โพธิ์เจริญครับ มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนมือครับ สุดยอดครับผม
ต้อนรับ
โอ้ย ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ